เล่าละครเรื่องล่าท้าชน ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7HD ตอนแรกวันพุธที่ 18 พฤศจิกายนนี้ ทัพวิศวกรหนุ่มได้มีโอกาสช่วยชีวิตนาตาชา หญิงสาวสวยจิตใจดีที่ทำงานเป็น NGO ในเหตุการณ์จับตัวประกันกลางเมืองครั้งหนึ่ง ซึ่งจากเรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่สนิทกัน แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ทันคืบหน้า ชีวิตของทัพวิศวกรผู้มีอนาคตสดใส กลับต้องพลิกผันในชั่วข้ามคืน เมื่อพ่อแม่และน้องสาวถูกฆ่าตายอย่างเหี้ยมโหด แม้ทัพจะรอดมาได้ แต่คดีกลับไม่คืบหน้า ไม่ว่าทัพจะพยายามเรียกร้องความเป็นธรรมยังไงก็ตาม ทุกอย่างก็เงียบหาย ราวกับไม่เคยเกิดคดีนี้ขึ้นมาก่อน ทัพจึงตัดสินใจเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเอง1 ปีหลังคดีของพ่อแม่ทัพ ได้เกิดคนทวงหนี้ บุคคลลึกลับที่จัดการกับผู้มีอิทธิพลและคนที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง โดยคนทวงหนี้จะไม่ฆ่าแต่เอาหลักฐานต่างๆมาแฉให้สังคมรับรู้ และให้กฎหมายทำหน้าที่ลงโทษผู้กระทำความผิดเอง แม้ว่าพฤติกรรมของคนทวงหนี้จะดูเหมือนเป็นฮีโร่ในสายตาใครหลายๆคน แต่ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่ดีทำให้ผู้กองเผชิญนายตำรวจหนุ่มฝีมือดี ได้รับมอบหมายให้จัดการกับคดีคนทวงหนี้ และจากการสืบทำให้เผชิญสงสัยว่าคนทวงหนี้ก็คือทัพนั่นเอง ทัพพยายามหาความจริงเรื่องการตายของพ่อแม่ โดยการสืบจากคดีที่พ่อตนทำอยู่สมัยรับราชการเป็นปปช.ทำให้รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตครั้งใหญ่ ยิ่งสาวก็ยิ่งลงลึก ทัพจึงจัดการพวกผู้มีอิทธิพลในนามของคนทวงหนี้ เพื่อหวังจะล่อให้คนที่อยู่เบื้องหลังออกมา ทำให้ทัพต้องหนีการจับกุมของตำรวจจนได้มาเจอกับนาตาชาอีกครั้ง นาตาชาทำงานให้กับองค์กรไอแซคเพื่อสร้างความเป็นธรรมด้านกฎหมายให้กับสังคม และรู้ว่าทัพกำลังทำอะไร เลยพยายามดึงทัพกลับเข้าหาระบบที่ถูกต้อง แต่ทัพกลับเลือกที่จะต่อสู้ในแบบของเขามากกว่า ซึ่งถึงแม้ความเห็นจะต่างกัน แต่ทั้งคู่ก็มีความเห็นในการคืนความเป็นธรรมให้สังคมเหมือนกัน ทำให้มีความสนิทสนมและผูกพันกันมากขึ้น และทัพก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจเมื่อได้เจอกับเกวลิน หญิงสาวความจำเสื่อมที่อยู่กับนาตาชา โดยเกวลินมีหน้าตาเหมือนเทียนธรรม น้องสาวที่ตนเข้าใจว่าเสียชีวิตแล้ว ทัพเลยเริ่มมีความหวัง และพยายามจะพิสูจน์ความจริงข้อนี้อีกด้วย และจากการกระทำของทัพทำให้พบว่ามีผู้ต้องสงสัย2คน คือเสี่ยโอฬาร นักธุรกิจที่มีเบื้องหลังทุจริต และอัศมัน หรือเดอะบอส ของเหล่านักเลง มาเฟียขาใหญ่เจ้าของธุรกิจยาเสพติดขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งคู่น่าจะเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อและแม่ทางใดทางหนึ่ง แต่ก่อนที่ทัพจะรู้ความจริง ก็ถูกอัศมันพาพวกเข้าถล่มจนอาเกตอาของทัพเสียชีวิต ตัวทัพเองก็ถูกตำรวจไล่ล่าจนได้เจอกับครอบครัวกลุ่มของสุเมธ ผู้มีอุดมการณ์ในการจัดการกับคนชั่วแบบเดียวกับที่ทัพกำลังทำ ทัพเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสุเมธทำให้เจอเพื่อนๆมากมาย ทั้งเขี้ยม ป้อง อาชิ แพท คาริน ทุกคนล้วนแต่มีภูมิหลังที่เจ็บปวด และได้รับความอยุติธรรมจากสังคมเหมือนๆกัน จึงเลือกที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อทวงถามความยุติธรรม ทัพได้รับการฝึกฝนจากสุเมธจนมีฝีมือทางการต่อสู้ก้าวหน้า และเป็นกำลังหลักให้กับกลุ่มของสุเมธ พร้อมๆกับความวุ่นวายในกลุ่มที่ก่อตัวขึ้น เมื่อแพทหลงรักทัพ ทำให้คารินที่ชอบแพทมานานไม่พอใจ แต่เมื่อทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกัน จึงได้แต่เก็บปัญหานี้ไว้ และเดินตามอุดมการณ์โดยมีสุเมธเป็นผู้นำ ทัพกับเพื่อนๆช่วยกันแฉคนชั่ว และจัดการกับโอลานและอัศมันได้ในที่สุด ขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดี สุเมธก็ส่งทัพกับเพื่อนไปจัดการกับณัฐพงษ์เจ้าพ่อค้าของเถื่อนรายใหญ่ แต่ขณะที่ทัพกำลังจะจับตัวส่งให้ตำรวจ ณัฐพงษ์กลับถูกฆ่าโดยมือลึกลับ แต่เรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ นาตาชาเป็นลูกสาวคนเดียวของณัฐพงษ์ และเธอเข้าใจว่าทัพฆ่าพ่อของตน นาตาชาเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ทัพก็พยายามหาหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า จนพบว่าสุเมธคือคนที่ลอบฆ่าณัฐพงษ์นั่นเอง สุเมธไม่ได้เป็นคนดีและทำเพื่อสังคมอย่างที่สร้างภาพ แต่รวบรวมคนที่มีปัญหาและถูกเอาเปรียบจากสังคม มาฝึกฝนเพื่อเป็นกลุ่มนักฆ่า ทำงานรับใช้ให้กับผู้มีอำนาจอีกที ทัพเลยบุกไปหาสุเมธแต่กลับตกใจมากกว่าเดิม เมื่อเห็นทั้งเสี่ยโอฬารและอัศมันยังมีชีวิตอยู่ สุเมธเลยเผยความจริงว่า ทั้งหมดเป็นการจัดฉากเพื่อที่จะเอาทัพมาเป็นพวก เพราะเห็นคุณสมบัติสำคัญในตัวทัพหลายอย่าง แต่เมื่อทัพจะล้างแค้นให้ได้ ก็จำเป็นต้องให้ทัพตาย สุเมธจัดการทัพและคิดจะฆ่าทิ้ง แต่เคี่ยม ป้อง อาชิ และซอช่วยกันพาทัพหนีออกมาได้สำเร็จ แต่ต้องแลกกับการแตกหักกับแพท คารินที่เลือกอยู่ข้างสุเมธ ทัพเสียใจมากที่คนที่ตนเคยคิดว่าเป็นครอบครัวเดียวกันต้องเปลี่ยนเป็นศัตรูแบบนี้ ทัพพาเพื่อนๆหลบไปอยู่กับเปลว เพื่อนสนิทอีกคน และเริ่มจัดการโต้กลับฝ่ายสุเมธ พร้อมกับการเคลียร์ตัวเองกับนาตาชาได้ ทั้งคู่จึงร่วมมือกันเพื่อกำจัดภัยสังคม และจากการที่ทัพปรับความเข้าใจกับเผชิญได้ และเผชิญรู้ว่าฝ่ายตำรวจของตนก็มีหนอนบ่อนไส้อยู่เช่นกัน ทำให้ทัพกับเผชิญร่วมมือกันอีกทาง จนรู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังสุเมธและพวกเสี่ยโอฬารคือชาลิดา รัฐมนตรีคนสำคัญที่เคยพยายามติดสินบนพ่อของทัพเพื่อให้ผ่านโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสี่ภาคของตน แต่พ่อของทัพไม่ยอม เพราะมีพิรุธและข้อทุจริตมากมายในโครงการนี้ จึงน่าจะเป็นที่มาของการฆาตกรรมทั้งหมด นาตาชาจึงช่วยทัพใช้สื่อโซเชียลและกระแสสังคมกดดันจนชาลิดาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ถนัด แต่ทางชาลิดาก็ตอบโต้ด้วยการเด้งเผชิญไปอยู่ชายแดน แต่กลับทำให้เผชิญรวมตัวกับทัพและจัดการพวกสุเมธได้ถนัดมือขึ้น จนพวกสุเมธปั่นป่วน แต่แล้วทัพกลับถูกสุเมธตลบหลัง นำกำลังมาบุกถล่มจนเกือบตาย แต่ได้แก้วอดีตเพื่อนและคนรักเก่าของสุเมธช่วยเอาไว้ แก้วพาทัพกับเพื่อนไปหลบซ่อนตัว ทัพสงสัยว่าแผนการของตนถูกตลบหลังได้ยังไง เลยออกตามสืบจนรู้ว่าตนถูกเปลวเพื่อนรักหักหลังอีกที โดยเปลวรู้เห็นในการตายของพ่อแม่ทัพ และคิดที่จะข่มขืนเทียนธรรมน้องสาวของทัพด้วย แต่เทียนธรรมหนีไปได้และถูกรถชน แต่เปลวเข้าใจว่าเทียนธรรมตายแล้ว แต่เทียนธรรมกลับฟื้นขึ้นมาและความจำเสื่อม พร้อมกับได้ชื่อใหม่เป็นเกวลินนั่นเอง เปลวรู้ว่าเทียนธรรมยังไม่ตายเลยคิดจะมาปิดปาก แต่ทัพก็รู้ความจริงแล้วเข้ามาขัดขวางและเกิดการต่อสู้กันขึ้น จนเปลวตกหน้าผาหายสาบสูญไป แม้ทัพจะช่วยน้องเอาไว้ได้ แต่ก็เสียใจที่เพื่อนที่ตนรักมากที่สุดหักหลังตน จนหมดกำลังใจจะต่อสู้ แก้วจึงหลอกทัพไปเจอกับปวิน อดีตเพื่อนอีกคนของสุเมธ ปวินฝึกฝนทัพจนเก่งขึ้นและมีจิตใจที่นิ่งสงบกว่าเดิม ทำให้ทัพคิดได้และกลับมาต่อสู้กับความอยุติธรรมเหมือนเดิม ทัพกับเผชิญและเพื่อนๆช่วยกันจัดการโอฬารและอัศมันได้สำเร็จ และเกือบจะจัดการกับสุเมธได้ แต่สุเมธก็เหี้ยมโหดพอที่จะเอาแพทมาเป็นโล่รับกระสุนแทน ทำให้ทัพต้องช่วยเหลือแพทก่อน แต่จากการกระทำของสุเมธทำให้คารินตัดสินใจทรยศสุเมธบอกที่ตั้งฐานลับของสุเมธให้ทัพรู้ ทัพจึงสนธิกำลังกับตำรวจบุกเข้าไปเล่นงานสุเมธ และจากการต่อสู้อย่างดุเดือด จนทัพเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ได้แก้วสละชีวิตช่วยเหลือทัพและทุกคนไว้ ทำให้ทัพสามารถจัดการสุเมธได้สำเร็จ ทัพสามารถจัดการสุเมธและได้หลักฐานเอาผิดชลิดา สามารถทวงคืนความเป็นธรรมให้พ่อแม่ได้สำเร็จสมความตั้งใจ ทัพจึงคิดที่จะมอบตัวและต่อสู้คดีตามที่ควรจะเป็น เพราะแม้ทัพจะสู้กับคนเลวเพื่อปกป้องคนดี แต่การกระทำของทัพก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ดี ทัพจึงตัดสินใจที่จะเข้าสู่ระบบและวิธีการที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับนาตาชา แต่หลักฐานทั้งหมดที่ทัพได้มากลับทำอะไรชลิดาไม่ได้ เมื่อผู้อยู่เบื้องหลังชลิดาปรากฏตัวขึ้น เขาคือปัตตภี ทัพต้องกลับไปหลบหนีและต่อสู้อีกครั้ง แต่คราวนี้คู่ต่อสู้ของทัพยิ่งใหญ่และร้ายกาจกว่าที่ทัพเคยเจอมา ไม่ว่าจะอิทธิพล อำนาจเงิน และคอนเน็กชันที่โยงใยไปทั่วทุกตารางนิ้วในสังคม ทำให้ทัพต้องพ่ายแพ้ยับเยินอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทัพจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ และความเป็นธรรมจะมีอยู่จริงหรือไม่ หาคำตอบได้ใน ล่าท้าชน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ